แปะมันอีกเอาแปะนายนี่แปะนี่ก็ได้
เฮ้ ย เฮ้ยใจเย็นดิอย่าตีได้ไหมเรา teamer อะ
โอ้โหอ้าว
โว้วโว้วโว้ว
โอ้ โหโอ้โห
โนบ โนบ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 
อ้าว
ที เอ็น ที
อ๋ออ๋ออึ๊บโอ้ยกระโดดผ่านด้วย G G W P
จี จีดับเบิลยูพี
โอ้โหที เอ็น ที มันเยอะเลยพี่แป้ง
ไม่นะ
อืม
ไม่นะ
ไม่นะร้อนร้อนไม่นะร้อน
ไม่นะพวก
โอ้โหที เอ็น ที มันเต็มแมปเลยเนี่ย
ไม่นะพวก ไม่
แย่ไม่เห็นเย่ ตุ่ม
เยี่ยม จี จี
เออผมเห็นพี่แล้วปั๊บกำลังไปหา
ก็อาจ ตรงนี้แหละ ไม่มีคนเห็นแน่นอน
ตรงนี้ตรงไหนเดี๋ยวผมไปหาเอง
เอออยู่กับอเล็กเนี่ยแหละ
อืม
อเล็กถ้าเธอเป็นนะ
แป้งอยู่ไหน
ฉันไม่ยอมนะ ไม่ อเล็ก อเล็ก อเล็กเราพันธมิตรกัน
แล้วพี่อยู่ไหนนะ ลงอเล็กอยู่ไหนนะ เออเอาพี่ตกเหรอ
ที่มันเปล่าไม่ได้ตก อยู่ตรงนั้น อยู่กับอยู่กับอเล็กเนี่ยแหละ ตีกันอยู่เนี่ย
อยู่สูงสุดไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ นี่ อเล็กใจเย็นดิ จะตีทำไม
<laughs> ทะเลาะกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยมัน ที เอ็น ที นี่หว่า
โอ๊ยโอ๊ย
นี่มัน ที เอ็น ที นี่หว่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกำลังไปหาแป๊บนึง
ชีดชีดิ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 ด
นายตบเราทำไมนี่
เออชอบตบ อยู่ตรงนี้ก็ได้
เอออเล็กหวัดดีนี่
อยู่ตรงนี้ก็ได้
พี่แพนอยู่ไหนวะ เฮ้ย
พี่อยู่กับพี่อยู่กับไอตัวหัวส้มๆอ่ะ หน้าส้มๆอ่ะ ไอตัว L อ่ะ
เอา
มันจะตีทำไมเนี่ย ไม่ชอบเลย ตีทำไมฮะ
พี่อยู่ไหนโอ้ยจะตกว่าตกบิวปึงตุงเออ
จี จี
เอาพี่แป้ง
No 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 no
เอาเอาแล้วนาย จะตบเราทำไมล่ะนายมันตบเราเอาตบตบเร็วๆเอาตบดิเออตบเออ เราจะวิ่งตูดนายนะเราจะวิ่งตามตูดนายนะ ตบกันไปเลยนะนายนายจะหา เฮ้ยโจ๊กเกอร์สตีฟสตีฟก็ได้เออตกตกมาอยู่ชั้นล่างเลยเนี่ย
โอเล่คุงไว้ที่ ยี่สิบสี่
แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็น
ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
กระโดด อย่างหัวครับโอเล่
อย่างหัวครับโอเล่ชมตัวเองด้วย
ผมบอกคำเดียวว่าผม
โอ้กอดไออเล็กมันมาอีกแล้ว
ผมบอกคำเดียวว่าผมไม่ไม่ยอมตาย เอ้ยตบไม่ทัน
ไม่โอ้ย เกือบ
ตบไม่ทันเอาตบไม่ทัน
เกือบโอเล่เกือบเห็น
อืมเอาเอาเอาค้าง โอ้
โอเล่
ยอย่ายุ่ง
bye bye
อย่ายุ่ง เออแบม แบมเลยแบมเลย
<laughs> bye bye
แบมเลย พี่แป้งอยู่ไหนวะ เออ เออเออแบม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 ไปเดี๋ยวแหม
โอ้ย ไม่ได้เป็น
เศร้า พี่แป้งอยู่ไหนนะ
เรื่องมันเศร้า
ติดมาก
แอบ แอบอยู่ตรงนี้
เอ้ยเมื่อกี้เห็นขาพี่แป้งนี่ไง <laughs> จริงๆด้วย พี่คิดว่าเนียนที่สุดแล้วใช่ไหม
ไม่พี่แอบหลายที่
โอ้ ที่ดูก็ดูดูดู
มองพี่ทำไมวะ
ดูดูดีดีดีตายตายไหมน่ะโอ้โหมันวิ่งไปแปด
สตีฟฝากด้วย แต่
สตีฟเอามันไม่มันไม่ไล่มันไล่พี่สองคนด้วยสองตัว สองตัวกระโดดลงเลยกระโดดลงข้างล่างเลย โอ้
วิ่งอ้อมมาโอ้
โอ้ บินล่าง อะดุม
holy shit โอ้ ไอเร็วจะพอดีอย่างนี้วะ
กำ